สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ รถกระบะยอดพันอึดนะคะ ยอดนิยมเลยทีเดียวค่ะ รุ่นนี้เลย หลายๆท่านตามหานะคะ ไม่ว่าจะซื้อไปใช้งานก็ได้ ซื้อไปไว้สำหรับเก็บสะสมก็ดีนะคะ Nissan big m ค่ะ big m ฝาแดง รถยุคปี 40 เครื่องดี เกียร์ดี คัสซีสวย แอร์เย็น พวงมาลัยพาวเวอร์ แม็กหล่อๆด้วยนะคะ ดอกยางหนาๆ ภายในสวยงามค่ะ สภาพโดยรวมสวยเลยทีเดียวนะคะ เป็นรถกระบะเกียร์ธรรมดาค่ะ กระจกมือหมุน ราคา 87,000 บาทนะคะ Nissan big m ฝาแดงปี 40 นะคะ เกียร์ธรรมดา พวงมาลัยพาวเวอร์ค่ะ ช่วงล่างดี ภาษีขาดแล้วนะคะ เพิ่งขาดไม่นานค่ะ ประมาณ 2 เดือนด้วยกันนะคะ เอกสารชุดโอนมีให้ครบ รถอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ สภาพตามในรูปนี้เลยนะคะ สีสันก็จะมีริ้วรอยบ้างนะคะ ตามอายุการใช้งาน มีบ้างบางจุดมีตำหนิบ้างเล็กน้อยนะคะ ตามอายุการใช้งานเลยนะคะ รถก็ปี 40 นะคะ ค่อนข้างมีอายุแล้วนะคะ อายุเยอะแล้วค่ะ ก็ผ่านการใช้งานมาค่อนข้างเยอะนะคะ สภาพแบบนี้ก็ถือว่าโดยรวมยังโอเคอยู่ค่ะ ถ้าท่านใดกำลังมองหา Nissan big m นะคะ ไม่ว่าจะซื้อไปใช้หรือจะเอาไปเก็บไว้นะคะสำหรับการสะสมถูกใจคันนี้ท่านสามารถติดต่อโทรคุยรายละเอียด เจรจาต่อรองคุยกับผู้ขายได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิป รถอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ รายละเอียดพร้อมกับเบอร์ติดต่อผู้ขายแอดมินใส่ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ท่านใดหาไม่เจอ กดชื่อคลิปเลยค่ะ รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อจะได้เด้งขึ้นมาให้ท่านได้รับชมกันนะคะสำหรับวันนี้แอดมินต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ